แหวนเพชรเรือนทองรุ่นงบเบาๆ ดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องของแหวนเพชรกันบ้างนะครับแหวนเพชรรุ่นงบเบาๆนะครับตัวเรือนสีทองนะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับมีคอลเลคชันใหม่ๆมาให้รับชมนะครับเชิญชมได้ในคลิปนี้เลยนะครับไปเลยครับ วันนี้นะครับเราก็มีแหวนตัวเรือนนะครับเป็นสีทองทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าหลากหลายสไตล์มากนะครับทั้งแหวนชูแหวนแถวแล้วก็แหวนผู้ชายมีหมดเลยนะครับและราคาเบาๆนะครับชิ้นนี้เรามาเริ่มกันที่ชิ้นที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับ RF หนึ่งห้าสอง นะครับ RF หนึ่งห้าสอง เป็นแนวแหวนแถวนะครับประเดิมวงแรกเป็นแนวแหวนแถวกันก่อนเลยนะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold ทั้งหมดนะครับสำหรับที่บอกไปแล้ววันนี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า กรัมนะครับแบบนี้เห็นเลยนะครับว่าสวยๆแบบนี้นะครับเพชรนะครับเป็นแนวครึ่งวงแบบนี้นะครับแล้วก็เป็นครึ่งด้านนะครับด้านนี้อยู่ที่ สิบสอง เมตรนะครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า กะรัตนะครับส่วนด้านขวานะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นตัวเรือนทองนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับตัว ที แบบนี้นะครับสวยๆเก๋ๆนะครับ อ่า ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสามนะครับต้องบอกว่าใครสนใจแหวนแนวทันสมัยนะครับก็ต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับสองสีสวยๆแบบนี้นะครับราคานะครับราคาประเดิมชิ้นแรกกันไปที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับสำหรับแหวนเก๋ๆวงนี้นะครับต้องจัดไปเลยนะครับ RF หนึ่งห้าสอง นะครับ โอเคนะครับเราไปดูวงต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับแหวนแถวยังมีอีกสองวงนะครับวงนี้ต่อมาก็คือ RF ศูนย์สองเจ็ด นะครับ RF ศูนย์สองเจ็ด ตัวเรือน สิบแปด เค Yellow Gold เช่นเดียวกันนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง กรัมนะครับ สามจุดหนึ่ง กรัมเพชรนะครับเป็นแนวเฉียงแบบนี้นะครับมีอยู่ทั้งหมด หก เม็ดนะครับน้ำหนักอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ตังค์นะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ สี่สิบเก้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะของแนวแหวนเฉียงที่ก็สวยเก๋ไม่ซ้ำใครเหมือนกันนะครับวงนี้นะครับราคาจัดไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจราคาวงนี้นะครับก็จัดไปได้เลยนะครับ RF ศูนย์สองเจ็ด นะครับ โอเคผมให้ดูสวยๆอีกสักรอบนึง ก็ลักษณะเรียบๆแบบนี้นะครับก็สามารถใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ แหวนก็จะมีความหนานะครับสำหรับวงนี้โอเค ไปดูวงต่อไปกันบ้างดีกว่านะครับ ลักษณะต้องบอกว่าค่อนข้างจะเป็นแนวแหวนแนวเบสิกแต่ก็ใส่ได้ในทุกๆวันนะครับ RF ศูนย์เก้าหนึ่ง RF ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดสามหก กรัมนะครับ เพชรนะครับเพชรสวยๆแบบนี้นะครับสิบ เม็ดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กะรัตนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด กะรัตนะครับ ring size วงนี้ก็จะใหญ่หน่อยนะครับ ring size อยู่ที่ ห้าสิบหก นะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าใส่นิ้วกลางนิ้วชี้หรือว่าใครจะใส่นิ้วนางที่มีขนาดนิ้วใหญ่หน่อยก็สามารถใส่ได้แน่นอนเลยนะครับ อ่าโอเคนะครับผมจะบอกว่าวงนี้เขาไม่ได้แบบว่าเป็นตรงๆนะครับผมก็จะให้ดูนิดนึง เขาจะเป็นมีลักษณะแบบเฉียงนิดนึงเป็นโค้งเป็น curve เป็นโค้งนิดนึงนะครับก็จะมีลักษณะเป็นลูกเล่นนิดนึงของเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจวงนี้ก็ต้องจัดไปได้เลยนะครับผมให้ดูรอบๆอีกสักรอบนึงนะครับ อ่าโอเคนะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์เก้าหนึ่ง นะครับอ๋อผมลืมบอกราคาไปใช่ไหมครับราคานะครับราคาวงนี้น่ารักมากนะครับวงนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจวงแหวนแถวนะครับที่ราคาไม่ถึงหมื่นต้องจัดวงนี้ไปเลยนะครับ อาร์ เอฟ ศูนย์เก้าหนึ่ง เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ต่อมานะครับเราไปดูแหวนชูกันบ้างดีกว่า แหวนชูผมมีแหวนชูวงเล็กๆน่ารักวงนี้นะครับต้องบอกเลยนะครับว่าแนะนำวงนี้เลยนะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์หกสาม นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์สามหก นะครับอ่าสลับกันนิดนึง อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์สามหก นะครับเห็นเพชรสวยๆเม็ดนี้นะครับวงนี้น้ำหนักอยู่ที่เพชรอยู่หนึ่งเม็ด ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัตนะครับเป็นเพชรเม็ดละสิบสองตังค์นะครับตัวเรือนนะครับ สิบแปด เค Yellow Gold นะครับเป็นสองสีสลับกันนะครับชุบสองสีสลับกันแบบนี้สวยๆเก๋ๆนะครับน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดศูนย์สี่ กรัมนะครับและ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะแหวนที่สวยนะครับใส่เล่นก็ดีนะครับหรือว่าบางคนบอกว่าขอเป็นแหวนแต่งงานเลยได้ไหมได้นะครับต้องบอกว่าลักษณะหัวแหวนแบบนี้ก็สวยอยู่แล้วนะครับหรือว่าใส่ในวันธรรมดานะครับแต่งงานแล้วเอาไปใส่เป็นวันธรรมดาก็ยิ่งสวยนะครับสิบสองตังค์นะครับราคาเบาๆอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมให้ดูชัดๆอีกรอบนะครับต้องบอกว่าเพชรที่ร้านนะครับตัวเรือนสีทองแนวนี้เราจะใช้เพชรที่น้ำเก้าเจ็ด เก้าแปดขึ้นทุกเม็ดนะครับแล้วก็ความสะอาด วี วี เอส นะครับสวยนะครับเรือนนี้ก็แนะนำนะครับวงนี้นะครับ อาร์ ดับเบิลยู ศูนย์สามหก หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ผมให้ดูรอบอีกทีหนึ่ง โอเค ต่อมาอีกวงหนึ่งอีกวงหนึ่ง วงนี้ใหญ่หน่อยแต่ราคาเบา อาร์ เอฟ หนึ่งสองแปด นะครับ อาร์ เอฟ หนึ่งสองแปด นะครับเป็นตัวเรือน สิบแปด เค Yellow Gold เหมือนกันนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าห้า กรัมนะครับ ตะกี้ที่ผมบอกไปว่าใหญ่หน่อยแต่ราคาเบาเพราะอะไรครับก็ต้องบอกว่าเพชรเม็ดนี้นะครับน้ำอยู่ประมาณน้ำเก้าห้า เก้าสิบหกนะครับแล้วก็ความสะอาดเป็นระดับ วี เอส ลงมานะครับก็คือต้องบอกว่าเม็ดนี้มีตำหนิอยู่ที่ด้านหน้านะครับถึงอาจจะมองไม่เห็นนะครับแต่ผมก็จะบอกรายละเอียดให้ชัดเจนนะครับลูกค้าจะได้เข้าใจชัดเจนนะครับว่าความสะอาดของเพชรเป็นอย่างไรนะครับความสะอาดไม่ดีผมก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีอ่ะแนะนำกันชัดเจนนะครับแต่ราคามันดีอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วแต่ตัดสินใจว่าคิดว่ายังไงนะครับตัวเรือนนะครับอย่างที่บอกไป หนึ่งจุดห้าห้า กรัมเพชรเม็ดนี้ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบ ตังค์นะครับ ring size อยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับความสะอาดอยู่ที่ วี เอส นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้ที่หน้าใหญ่หน่อยแต่ถ้ามองลักษณะอย่างเงี้ยก็จะมองเห็นตำหนิไม่ชัดใช่ไหมแต่ราคาอยู่แค่ หนึ่งห หมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ก็ต้องบอกว่า ยี่สิบ ตังค์เนี่ยราคาเนี่ยโดยมากแหวนเพชรสตาร์ทที่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆแต่วงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง choice นะครับว่าถ้าเกิดว่าอยากได้แหวนที่แบบว่าราคาลงมาหน่อยราคาดีๆ ก็จัดวงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับแหวน ยี่สิบ ตังค์ความสะอาด วี เอส วงนี้นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ และวงสุดท้ายนะครับก็คือ อาร์ เอ็ม ศูนย์แปดหก อาร์ เอ็ม ศูนย์แปดหก นะครับ ก็ต้องบอกว่าอีกแนวนึงนะครับ กึ่งกึ่งแหนแนวผู้ชายนะครับ ผู้หญิงใส่ได้ผู้ใหญ่ผู้ชายใส่ดีนะครับ ตัวเรือนเป็น สิบแปด เค Yellow Gold นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่ง กรัมนะครับ สองจุดสี่หนึ่ง กรัมนะครับ ผมให้ดูรอบด้านแบบนี้เลย เพชรเม็ดเดียวแบบนี้นะครับ โดดเด่นเม็ดเดียวไปเลยนะครับ อยู่ที่ สอง ตังค์นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง กะรัตนะครับ ring size วงนี้อยู่ที่ ห้าสิบสี่ นะครับ ห้าสิบสี่ นะครับ แหวนในมือผมนะครับ อยู่ที่ ring size ห้าสิบหก นะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะใกล้เคียงกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องบอกว่าผู้หญิงก็ได้ ผู้ชายก็ได้นะครับ ใส่ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยนะครับ ring size วงนี้ ห้าสิบสี่ นะครับ ราคาเบาๆนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับ อาร์ เอ็ม ศูนย์แปดหก นะครับ ก็ต้องบอกว่า อ่า ถ้าเกิดว่าใครสนใจวงนี้ แล้วไปคู่กับวงนี้ หรือวงนี้ก็จะเป็นแนวแหวนแต่งงานก็ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคู่นี้ก็โอเคนะครับ ใครสนใจเป็นแนวแหวนแต่งงานก็สามารถจัดคู่เบาๆราคานี้ไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับว่าวันนี้เราไปดูอะไรกันมาแล้วบ้างนะครับ เป็นแนวแหวนแถวสามวงแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นแหวนชูสองวงอย่างนี้นะครับ ใครสนใจวงไหนก็จัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นแหวนกึ่งผู้ชายหญิงอย่างนี้อีกวงหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครสนใจแหวนสวยๆสไตล์ไหนนะครับ ก็สามารถดูได้หมดที่ทางร้านนี้เลยเลยนะครับอ่ะติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ จบกันแล้วนะครับสำหรับแหวนเพชรตัวเรือนสีทองนะครับ รุ่นงบเบาๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจวงไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับอ่านะครับ สามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ทั้งทาง ไลน์นะครับ ทางโทรศัพท์นะครับ ติดต่อได้หมดเลยนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ กับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชร อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ